เอาอย่างงี้เกมอื่นว่าเกลือแล้วเกมเนี้ยเกลือแบบสุดอะ ผมเปิดมาประมาณ70ตัว ไม่ส้มเราไม่นอนมาแล้วอย่ามาอันนี้มีเขาออกมาเลยเห็นไหมเราจะได้กวางแล้วครับ เฮ้ยมาลุ้นแล้วทุกคน เฮ้ยพื้นเป็นลุงทุกคนพื้นเป็นสีลุงคิดเองคิดเองทั้งนั้นคิดเองทั้งนั้น อืบอืบอืบบิงอือ สีโมยสีส้มมาว่ะพี่ วันนี้เราไม่แนะนำร้านเติมเกม ร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมที่สะดวกรวดเร็ว เติมเองได้โดยไม่ต้องรอคิว และที่สำคัญ ราคาถูกและปลอดภัย ต้องที่นี่ร้านเติมเกม Pay to Win Top Up นี่เดี๋ยวผมกดเลยพี่ นี่ไง ไม่มีอะไรเลยพี่ตัวกลางผมมาพี่หนักกว่าพี่อีกพี่ไม่มีทรง พี่ไม่อลังการอีกแล้ว ทุกคนมาดูความเกลือ เอาแป๊บนึงพี่เปิดสัตว์ไว้แล้วเฮ้ยเฮ้ยทองทอง อุ้ยเฮ้ยแง้มมาดิ แง้มแง่แน่อันแน่ อีกแล้ว สีฟ้ากระดอเอ้ย มาซะแดงเลย คือเอ้ยมาแล้วทุกคนสีทอง ได้แง้ม อันแน่สีฟ้าพี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ <laughs> เกลือ 99.99% เลยนะ <laughs> เกลือฮะพี่ใบละ10เลยนะของผมอะไม่ใช่ใบถูกๆเลยเนี่ยใบไม่ใช่ใบละ1นะ เออ เฮ้ยพี่มันเกลือไปปะเนี่ยพี่คนดูพี่เกลือชิบหายเลย เฮ้ยมาแล้วสีทองมาแล้ว เนี่ยพี่เห็นปะทนดูเอียงไพ่ปั๊บสีฟ้าออกเลยดิเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนดูสี โคตรอลังการ สีฟ้าสิเวลาหิวหวยเอ้ยคือไม่ใช่เกลือธรรมดา เอาอย่างงี้เกมอื่นว่าเกลือแล้วเกมเนี้ยเกลือแบบสุดอะ ผมเปิดมาประมาณ70ตัวไอ้70ใบใหญ่อะ ขาวจั่ว อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน จั่วเลยแรดฟ้า มีพี่อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วถ้าอึ๊บเนี่ยอึ๊บของดีม้าฟ้าครับ
ในใบเดียวอะ เรื่อยนะเกม
อุ้ยมาอีกแล้วด้วยทุกคนไปว่าเขาเกลือพี่อึ๊บ
แย่
จะผาย
เปิดเลยพี่
หมูป่า อุ้ยมาอีก
เอาคิว
เห็น
แล้วมาอีกแล้ว
20 คิวเหรอ
ได้เลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ๋อ
ปึ๊บ
ไปเลย
พี่ของจริงมาแล้วเว้ยไม่รู้สีอะไรแต่ของจริงมาดูเร็วมาดูเร็วทุกคนมาดูเร็ว
สีส้มเหรอ
มาดูสีอะไร
อะไรอะกล้าเปิดได้เลยอี
ดูอยู่พี่
เอาดิเอาดิ
ดอก
ดูอยู่ดูอยู่
เอาดิเอาดิม่วงว่ะเห็นม่วงแล้วพี่โอ้โหไอตัวที่ผม reset ทิ้งพี่ไอหมีโง่ นี่เฮ้ย มีลุ้นเลยพี่เปิด
50 อีกอันหนึ่งก่อน
เฮ้ย
โอ้โหต้อง50 อีกอันหนึ่ง
พี่ดูจอผม 3 ใบ
มันต้องเปิดที่จะเปิดทีเดียวไม่ได้
นี่ไง ฟ้าเลย
ได้
สีแดงเลยไหมล่ะ
โอ้โหพี่แม่ง
โอ้โหฟ้าล้วนเลยวะ
หมานี่มีพวกหมา
อึ๊บ โอ้โหหมีฟาร์มหมีชัดๆดูดิ
ให้ไปไหนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
งงอยู่
เติมเก็บไปเอา quest มา อ้าวไปเอาไปเอาไปเลยพี่หนูเพิ่งไปเอามาเมื่อกี้เอง
Android ก็เล่นได้ครับ
เฮ้ยมาแล้วนี่ไงคนดูมันจะตื่นเต้นแบบนี้ จ๊ะเอ๋
เฮ้ยมันให้ไปตีบอสแล้วจุงโกะ
เฮ้ย ส้มนะเนี่ยส้มนะเนี่ยส้มนะเนี่ยออกสีส้มเลยเนี่ยสีฟ้าสิเวลาหิว
เติมหาร้านเกมครับหรือผมกดสุ่มเลยครับแต่มันมีร้านเกมลับอยู่นะเดี๋ยวลองไปหาดูแล้วกันแต่
เฮ้ยมาอีกแล้ว
Pay to Win ยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยว Pay to Win จะเปิด
พี่ต้องอัด
ฉีดพลังเวท
มา
ไอสัตว์เอ้ย
โอ้สีฟ้า เอ้ยมาแล้วทุกคน ไว้ใบเดียวเองแง้มแง้มอีนี่เป็นไงสีฟ้าออกมาเลยทุกคนดูเอ็นแน่ อึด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  พี่ผมได้มาดำว่ะพี่ มาดำฟ้า พี่มูยวูบนะครับส่งมาล่อเราอ้าวเรามาว่าลูกส้มเห็นไหมครับทุกคนอันนี้มีเขาออกมาเลยเห็นไหมเราจะได้กวางแล้วครับเห็นป่ะฟ้ารัวๆเลยดูดิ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 ฟ้ามันรัวเลยเนี่ยดูดิเฮ้ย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  เฮ้ยพี่ สัตว์ม่วงเฉยม่วงหรือเปล่าม่วงหรือส้มพี่มันเป็นฉากยังไงพี่เวลาพี่ได้ส้มอ่ะ ฉากเป็นไงพี่เฮ้ยทุกคน
ไม่ได้แง้ม ไม่ได้แง้มเลย
พี่ไม่แง้มเลยเหรอ
กดไปเรื่อยๆ
สีอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ สีม่วง โอ้ เศร้าเลยพี่ โอ้ เพชรเยอะมาแล้วมันคึกคืนกดไลค์เร็วกดไลค์เร็ว แล้ว ไม่ส้มเราไม่นอนมาแล้วอย่ามาตั้งแต่ไอ้ 3-4 โลแรกนะเพชรเหลือนะ อืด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  เรียบร้อยครับ เอ้ยมาอีกแล้ว คือมันมีอะไรประหลาดไหมพี่หรือไม่มีเลยพี่พี่กดข้ามไปเลยพี่ มันมีรางบอกเหตุไหมพี่แบบนี้รางบอกเหตุอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเพชรจากร้านเพทวินท็อปอัพนี่ดีจริงๆครับทุกคนกดไลค์ด้วยนะผมขอร้องกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กันหน่อยครับกดไลค์กันหน่อยเป็นกำลังใจนะครับมาแล้วครับออกเลยครับ ออกมาเลยครับ ว้ายม่วงอีกแล้วพี่ กิ้งก่าทะเลทรายปะเนี่ย หน้าตาไม่เป็นมิตรเลยควายกะโหลกครับ สักครู่นะครับพี่ตี้ใจเย็นนะพี่เผื่อมันไม่ได้พี่มาที่มารัวทุกคนเพชรจากเพทวินท็อปอัพว่ะ เมื่อกี้เราเพชรกระจอกอะ เพชร GM อะโอ้ <laughs> คือมาส้มรัวๆเลยนะทุกคน โอมลึกกึกีโอมลึกกึกีโอมเพียง ม้าดำอีกแล้วทุกคน ม้าดำเป็นอะไรกับเราวะม้าดำมาตลอดเลยนะทุกคน
A few moments later.
มันไม่แบบ ส้มยังไม่ส้มเลยอ่ะ เอ้ยมาแล้วสิพี่ไม่ใช่สีส้มนะแค่ได้ลุ้นพี่แค่ได้แง้มตอนนี้นะคนดูแค่ได้แง้มก็ดีใจแล้วครับ หมีฟ้าโอ้ หมูฟ้าโอ้เยี่ยม โอ้ยขอบคุณนะครับ เริ่มไอคอกแคกคอกแคกแล้วครับ เริ่มไอคอกแคกไอคอกไอแคกไอคอกไอแคก เฮ้ยมาลุ้นแล้วทุกคน เฮ้ยพื้นเป็นลุงทุกคนพื้นเป็นสีลุงคิดเองคิดเองทั้งนั้นคิดเองทั้งนั้น อืบอืบอืบบิงอือ สีโมยสีส้ม มาว่ะพี่ สีส้ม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 มาแล้วพี่ มาแล้วครับมาแล้ว
อ๋อก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า
พี่ไม่ยากเท่าไหร่พี่สองแพ็คใหญ่ สองแพ็คใหญ่
<laughs>
<laughs> สีส้มสีส้มสีส้ม สีส้มสีส้มสีส้มแต่เราได้หมีกิกกี้มานะ เป็นของอาชีพใส่ซีซีนะค่าเปิดแพง <laughs> ค่ารีทีละ12,000ไม่ใช่ละมั้งพี่ยังไม่จบต้องเปลี่ยนตัว ไม่ตีคนพี่ผมไม่ตีคน ผมไม่ตีคนหรอก เฮ้ย ตัวอะไรอีกเนี่ย เสือผมได้ตัวกระจอกสุดพี่
ผมไอ้ตัวกระจอกสุดพี่